ใช่พอดีว่าก็ได้มีเข้าไปคุยเรื่อง character แหละกับทางพี่ร่วมกับแต่ว่าคือด้วยความที่ช่วงนี้ผมมีเรียน ก็จะเรียนค่อนข้างหนักแล้วก็มีสอบอีกเยอะเลยก็เลยแบบอาจจะรอนิดนึงแต่รับรองว่ามาแบบเดียวแล้วทุกคนมีความสุขแน่นอนครับ
ครับ ครับผม ครับผมก็ยังไม่ถึงไทม์ไลน์ของตัวซีรีส์ครับผมแล้วก็ตัวบทก็ยังไม่ได้เสร็จ
ใช่ครับใช่
ครับผมก็ต้องรอกันอีกอึดใจหนึ่งระดับหนึ่งไม่ใช่อึดใจหนึ่งระดับหนึ่ง
ใจหนึ่ง ระดับหนึ่ง ครับผมใช่
ครับผมก็เดี๋ยวถึงรอบมันถึงไทม์ไลน์มันก็เดี๋ยวจะเริ่ม production ครับผมแต่ว่าตอนนี้
ครับผม
เดี๋ยวฝากไว้กับ พวกเพื่อนๆพี่ๆใน GMM ก่อนละกัน
ใช่ครับใช่
กับผลงานต่างๆที่เขาต้องถ่ายทำกันอยู่และที่ on กันอยู่ณตอนนี้
ครับ ครับผมใช่
แต่คิดว่าน่าจะต้องแต่
อ๋อปีนี้ครับผมปีนี้ครับ
ก็ปีนี้ครับปีนี้ครับผมใช่ครับคือทุกอย่างก็จะหยุดภายในปีนี้แหละแต่ว่าก็อาจจะรอกันหน่อยใช่ครับอาจจะไม่ได้เร็วๆนี้ครับ
ครับผม
มี ความพร้อมระหว่างของเรื่องนี้
โอ้ย
ยังไม่แน่ใจครับคือด้วยความที่ว่าบท
ยังไม่แน่ใจเลย
ยังไม่เสร็จ
ครับผมใช่
ยังใช้คำว่าบทเพิ่งเริ่มแล้วกัน
ใช่บทเพิ่งเริ่มคือถึงแม้ว่าตัวละครมันจะมีความที่เบียวคล้ายผมเนี่ยแต่ว่าคือจริงแล้วมันก็ต้องใช้แบบเขาเรียกว่าทำการบ้านเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันก็จะมี character ที่แตกต่างกันอยู่ครับผมใช่
ครับผมแต่ว่าโดยผลสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมารอบทกันอีกทีเนาะว่าแบบ
ใช่ครับใช่
ตัวละครจะมีการทำอะไรบ้างทำนู่นนี่นั่นบ้างก็
ครับ ครับ
ค่อยมาเวิร์กช็อปกันเอาแล้วค่อยมา develop ตัวละครกันเอาครับผม
ก็เอาง่ายๆว่ายังไงก็คือได้ดู
ครับผมก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้น
ได้ดูแน่นอน หวังว่าจะเป็นปีแบบนั้นเพราะผมก็อยากเบียวแล้ว
ใช้คำนี้แล้วกันหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
ตั้งตารอกันได้เลย
ตั้งตารอได้เลย รอเจอฉันนะ
ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับผมใช่ครับ
ถ้าไม่ delay ถ้าไม่อะไร
คาดหวัง
แต่ก็ no guarantee ครับผม
ครับ
ไม่มีอะไรการันตีได้ครับเดี๋ยวทุกคนก็มาเปิดคลิปสัมภาษณ์นี้แล้วก็เอ้าไหนบอกว่าปีนี้ไงผมไม่รู้
ไม่รู้ไม่ชี้แหละแต่แน่นอนว่ารอกันอีกใจหนึ่งแล้วกันใช่
ครับผม
save เลยนะออก save ตัวเอง
บอกแล้วว่าไม่มีการันตีอะไรทั้งสิ้นไม่รู้
อย่านะอย่ามาให้เราต้องหลุด spoil นะ
อย่ามาย้อนคำพูดไม่
นะ
แต่ว่าปอนเอง
ดี
up skill อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ผมใช่ไหมครับใช่ครับผมก็คือจริงก็ในทุกๆด้านแหละไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเต้นการร้องการแรปต่างๆเพราะว่าเราก็มีโปรเจกต์ Jasper ด้วยและที่สำคัญก็มีถ่ายเรื่อง Leap Day Series อยู่ก็ทุ่มสุดตัวเหมือนกันครับ
ถามโปรเจกต์
ครับ
ตอนนี้ยอดวิวแบบปัง
โอ้ยเอา
5 ล้านวิวรู้สึกยังไงบ้าง
ครับผมจริงๆก็ดีเกินคาดเพราะว่าคือ ตั้งแต่ก่อนที่จะปล่อยแล้วล่ะคือก็คุยกับเพื่อนๆแล้วแบบว่าเราก็ไม่ได้สนใจว่าแบบเหมือนกับกระแสจะเป็นยังไงอย่างน้อยเราก็ถือว่าได้ทำเต็มที่แล้วพอเห็นว่ากระแสตอบรับดีมากๆมีคนชอบแบบมีคนให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
เพราะยอดวิวฟังแบบนี้ ใกล้จะได้ฟังซิงเกิลสอง
โอ้โหก็ เอาเป็นว่าก็ เร็วๆนี้แล้วกันฮะอยู่ในกระบวนการนะครับผมเร็วๆนี้ครับ
ก็คือแบบสามารถคาดหวังได้ว่าจะมีเพลงที่สองออกมา
ก็ต้องรอติดตามเอาแล้วกันนะครับผมใช่
เราพอจะ spoil ได้ไหมว่าแบบถ้ามันมีเพลงที่สองมันจะแตกต่างกับเพลงที่หนึ่งไหมคะ
เนี่ย ก็จริงๆแล้วก็ตามสไตล์ครับผมหล่อเท่เรียบเซ็กซี่ประมาณนั้นนะครับ
ไม่
ตาม character ของแต่ละคนเลยใช่
กับล่าสุดที่แบบบรรทัดทองแล้วก็คือแบบแตกแตนเหมือนกัน
เขาบอกว่าเจสเปอร์จะลุยไปทัดทองแต่ว่าไปห้าคน
ครับ ครับผมใช่ ไปห้าคนใช่
member ลับ
เอา member ลับ
member ลับนี่มาด้วยครับใช่
ยังไงครับ ลับ
คือเปล่าครับคือพอดีวันนั้นผมไปสยามพอดี ครับผมแล้วก็แก๊งนี้เขาก็นั่งตุ๊กๆกันไปก็เลยแบบ
รู้ไป ก็เลยอ้าวอยู่พอดีนะโทรมาใช่โทรมาใช่
พอไปเจอปุ๊บก็เลยอยู่พอดีก็เลยแบบ ได้คุยกันพอดีก็แบบเอ้ยก็แวะไปหานิดนึงแล้วก็ ก็ด้วยความที่เขานั่งตุ๊กๆกันไปก็เลยกลับด้วยกันหมดเลยห้าคนแค่นั้นเองครับ
ใช่
กับภาพที่ผ่านมาก็คือสาววายก็คือออฟระดับหนึ่ง
อ๋อฮอปเลยเหรอใช่เหรอ ชอบไหมล่ะ
คือจัดฟันใกล้ฉันเลยนะติดเทรนด์
เราติดเทรนด์ทวิตเตอร์
อืม
จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ย
แต่ว่าทั้งคู่ก็เป็นศิลปินเลเซอร์ด้วยกัน
ครับผม
เรา
ครับผม
ใช่ครับ
จะมีโอกาสได้เห็น collab ไหมจัสเปอร์
ก็อาจจะมีครับอาจจะมี
อาจจะมีครับผม แน่นอนว่าอาจจะมีแน่นอน
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีไหมแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีนะ
ครับ
แฟน
ต้องรอติดตามมาแล้วกัน
ผมเป็นไปได้ครับแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็ต้องรอทาง
เพิ่มเลย
แล้วถ้าในความคิดของเรามันจะออกมาประมาณไหน
RISER อีกทีนะ โอ้โห
ถ้าวันหนึ่งต้องมี
โอ้ยอันนี้คือเขาสายดนตรี 100% เลยอ่ะ
อันนี้ยากแล้ว อืม
ใช่เป็นสายดนตรีแบบเป็น feel แบบ artist อะแต่พวกเรามันเป็นสายแบบ เต้นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบต้อง collab แบบยังไงดีอะเหมือนกับ live session อะไรเงี้ยเหรอเออ live session แล้วคุณเล่นเปียโนอะไรประมาณนั้นเออใช่แต่ก็ต้องรอให้เจสเปอร์มีเพลงช้าก่อน
เออน่าจะมีอารมณ์ live session เนี่ยแหละครับผมถ้าจะ collab กัน ครับ
จะยืมเพลงช้า
เพลง performance ใช้คำนี้แล้วกันเพลง live
performance ใช่ ใช่เพลง performance ใช่ live session feel นั้น อะไรนะจ๊ะ
ไม่บอกว่าเป็นผู้มีเด็กพอ
โอ้ยเราก็ X กันบ่อยแล้วเนี่ยมีแค่ในวันนั้นร้อยฤดูหนาวเนี่ยโด
ครับผม
ใจก็เฝ้ารอแหละแต่ว่าอาจจะมี
เอาร้อยใช่ไหม
ในซีรีส์
ก็อาจจะมีครับอาจจะมี
โอ้โหอาจจะมีครับอาจจะมี
ก็คาดว่าน่าจะมีแหละ
คาดว่าน่าจะมีใช่ครับ
ล่าสุดของ
จ้ะว่าไง
เปิดตัว อย่างเป็นทางการเป็นไงบ้างปอน
อ๋อครับ ครับผมก็ตอนนี้ก็ เพิ่งมา ก็ เพิ่งได้รับตำแหน่งนะครับผมเป็นเขาเรียกว่าอะไร brand ambassador ของ Versace Fragrances Southeast Asia นะครับผมก็ดีใจมากๆเลยแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้รับตำแหน่งเพราะว่าก็ ต้องขอบคุณทางแบรนด์และทาง Versace นะครับผมที่เลือกผมให้เป็นแบบ brand am ก็ตั้งใจทำให้เต็มที่ทั้งในทุกๆโหมดแหละทั้งไม่ว่าจะเป็นของทั้งทอมมี่เอยหรือว่า Versace เอยก็ทำให้เต็มที่ในทุกๆด้านครับผม
คือก็คือเข้ากับของเรา
ถ้าเราติด glam เราเป็นคุณทีเราก็ต้องคล้ายๆกันอยู่แล้ว
ถ้าถึงขอถามนะเกี่ยวกับวันเกิดที่คุณไปเซอร์ไพรส์
ครับผมยังไงฮะ คุณอยากเล่าเองหรือคุณอยากให้ผมเล่า
ถามเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องวันเกิด
ที่เซอร์ไพรส์วันเกิด
บอกว่า
ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยดิก็แค่เซอร์ไพรส์วันเกิด
อะไรยังไง
ก็
มันมี
ทำไมครับ
คือจริงๆแล้วพวกเราไม่ใช่สายแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะประกาศให้ใครเขารู้เยอะหรอกแต่คือตอนนั้นอ่ะผมไม่รู้หรอกว่ามันจะมาแต่ทีเนี้ยคือผมก็วันนั้นผมก็อยู่กับพวกเพื่อนๆแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับว่ามันมีการโป๊ะบางอย่างเกิดขึ้นตอนนั้นก็คือผมก็แค่คิดใจว่าทำไมเพื่อนๆผมมันแบบ
อ่า
มันแปลกๆวะมันแบบมันเหมือนกับมันรับโทรศัพท์แล้วมันคุยอะไรแปลกๆผมคิดใจ ต้องมีอะไรแน่นอนเลยอ่ะผมลึกๆผมก็รู้แหละผมก็แกล้งเป็นแบบ อ๋อเหรอเหรอเหรอมีสักพักหนึ่งก็โทรมา มึง มึงกลับบ้านกี่โมงวะ นั่นแหละครับประมาณนั้นใช่ก็เป็นจังหวะพอดี
ไม่คือตอนแรกว่าจะไปเซอร์ไพรส์แต่ว่ามันดันเกิดสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดคือว่าอยู่ๆเขาจะไปพัทยา
อ่า
เลยนะตอนนั้นโดยที่ตอนแรกเราคาดแล้วว่าเขาน่าจะกลับบ้าน
อืม
ดังนั้นถ้าเขาไปพัทยาเนี่ยเขาไม่กลับบ้าน
แต่ก็ต้องเปลี่ยน
ใช่ก็เลยต้องเปลี่ยนใช่ครับผมก็เลยแบบโทรไปเลยแล้วบอกว่ามึงกูยอมแพ้แล้วเออมึงกลับบ้านมาเถอะ กูถึงแล้ว เออ
ไม่เนียนแต่จริงๆก็เนียนใช่ไหม
ไม่ คือเนียนนะครับถ้าเขากลับบ้านตามแผนปกติก็คือเนียน
ก็คือเนียนแต่จริงๆแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ผมจะกลับพอดีตอนนั้นเหมือนกัน
อ่า
ซึ่งมันประจวบเหมาะเขาก็บอกว่าเออเนี่ยโอ้โหลุงนี้ไม่น่าบอกเลยเวลาแม่งตรงเป๊ะเลยอะไรแบบนั้นเออครับ
เออใช่ใช่
แล้วเป็นไงเราเซอร์ไพรส์ไหม
ก็เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์
พอเรารู้อยู่แล้วว่าเขาจะมาความหวัง
เซอร์ไพรส์ก็ครับผมใช่ก็จริงก็
รู้แบบครึ่งชั่วโมงก่อนก็อาจจะใช้คำว่ารู้ก่อนไหม
ใช่ครับผมใช่ ครับผม
ก็นิดนึง
ก็รู้ก่อนแต่จริงๆก็ดีใจครับประทับใจเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ใกล้ๆอ่ะบ้านผมก็อยู่ไกลมากก็ยังอุตส่าห์ขับรถมาก็ thank you man thanks
ครับ
จะ
แล้วสำหรับของขวัญวันเกิดปีนี้แบบแอบเฉลยไหมว่ามันคืออะไร
คือก็จริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็นสำหรับผมอ่ะคือเขาก็ถามหมดแล้วว่าเออวันเกิดอยากได้อะไรแต่คือด้วยตัวผมเองอ่ะ ผมเป็นคนไม่ค่อยอยากได้อะไรเท่าไหร่ คือเอาง่ายๆคือในที่ผ่านมาใน5 ปีที่อยู่ด้วยกันเนี่ยคือเราต่างคนก็ต่างทำงานกันหนักมากเนาะเราก็รู้สึกว่า คือเราทำงานแน่นอนว่าอยู่ตรงเนี้ยเออผลตอบรับหรือแบบอะไรที่มันได้มามันเยอะแหละเราก็รู้สึกว่าคุณค่าแบบทางจิตใจแบบสำคัญที่สุดผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องซื้ออะไรหรอกแค่เลี้ยงข้าวแล้วก็แบบอยู่ด้วยกันแค่นี้ก็พอแล้วครับผม
ครับ ครับ
member เซสเตอร์เขาก็มีกิจกรรมวาเลนไทน์ด้วย banner
อ่าฮะ ครับ
การเขาก็เลยแบบไม่รอว่าทำไมมีคนเดียวที่ไม่มี
เพราะพวกเราเป็นของ rare
อืม
คือผมเห็นแหละก็พวกเพื่อนๆเขาก็ลงกันอ่ะแล้วก็มีไอจุงมันส่งมาว่าแบบ มึงดูสิทำไมมันเป็นรูปที่ผมนั่งอยู่หน้าร้านไอติมแล้วก็เป็นเหมือนผมนั่งเหงาอยู่คนเดียว ผมก็แบบบอกว่าเอ้าก็ของ rare ทำไมอ่ะของแบบนี้ก็ไม่ได้มีบ่อย
สำหรับวันนี้ยังคาดหวังกันไหม15
อืม
กุมภาพันธ์
อืมคาดหวังทำไมครับแปลก
ๆคือจริงๆแล้วเราแค่รู้สึกว่าเราสองคนนะอ่ะถ้าเกิดแบบจะนิดๆหน่อยๆ ก็มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันบ่อยใช่แต่เราแค่รู้สึกว่าบางทีเราลืมจะลงโซเชียลคือเหมือนกับเราสองคนไม่ได้มานั่งโฟกัสว่าเออจะต้องมาแบบต้องมาลงโซเชียลนะต้องมาอะไรอย่างนี้นะเราก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติครับ
ท้ายครับ
ๆครับผมก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับผมงานวันนี้ครับกับ VASELINE นะครับผมแล้วก็ขอฝากซีรีส์ของเราสองคนนะครับเรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์นะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับไม่น่าจะเร็วๆนี้แต่ว่าอึดใจรอกันนิดนึงนะครับฝากกันด้วยครับ
ครับผมฝากกันด้วยครับ